สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง BazyLazer เช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย บาสก็มาเล่นเกม Roblox อีกเช่นเคยค่ะ ใน map ทำโรงงานผลิตน้ำผึ้งนะคะโอ้ยมันเป็น map ใหม่ที่ค่อนข้างจะน่ารักพอสมควรเหมาะกับแนวของบาสเลยอ่ะเพราะบาสชอบเล่นแนวนี้มาก แถม ในตัวเกมก็จะเป็น map เป็นรูปแบบที่น่ารักมากเลย รูปภาพมันน่ารักอะดูน้องผึ้งตรงนี้สิ อันนี้เขาให้เราสร้างโรงงานน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งบาสเนี่ยแอบไปเล่นมานิดนึงแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาอัปเกรดตรงนี้ก่อน เขาให้เรารับเงินตรงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรด น้องน้ำผึ้งตรงนี้ นี่ เป็นเกมที่แบบ แค่รอเงินไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย เป็นเกมง่ายๆ ใครๆก็เล่นได้ เอาไว้แก้เบื่อเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างโรงงานของเราให้ใหญ่ก่อนนะ อันนี้เหลือเงินอีก60 บาท อุ้ยสวยอะ่ะ เดี๋ยวเดินออกไปดูข้างนอกกัน นี่ดูน่ารักมากๆเลยนะ โอเคค่ะ เราไปรับเงินตรงนู้นก่อนเนาะ เราขายน้ำผึ้งได้ เราก็จะมารับเงินตรงนี้นะ โอเค มี177 บาท เราควรเอาไปทำอะไรดี เอาตรงนี้ดีกว่านะ 30 บาทเว้ยอันนี้300เลยอะ่ะ อันนี้100 ประตู อุ้ยน่ารักอะ่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าอาวุธอยู่ตรงนั้นนะ เราสามารถไปฟาร์มพวก monster ได้ด้วยนะ แต่ว่าต้องรอน้องผึ้งก่อน โอ้ยตังค์ไม่มีนี่นะลืมไป โอเค เดี๋ยว ยังไงเรารอเงินก่อนนะคะ นี่ 224 บาทแล้วค่ะ ตรงนี้เราสามารถอัปเกรดน้องได้อีกตัวหนึ่งไหม อ๋อไม่ใช่ จะมีที่ตรงนี้มาเพิ่มขึ้นหรอ อุ๊ย มันก็น่ารักนะ เหมือนตรงนี้จะเป็นที่แปลกๆตานะคะ เหมือนว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรา summon ผึ้งออกมาช่วยเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองกดก่อนนะคะ นี่ไงจริงๆด้วย โอ้ยได้น้องผึ้งมาตัวหนึ่งแล้วค่ะ น่ารักมาก โอ้ยอีกรอบหนึ่งถ้าเราจะกดน้องอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้องใช้เงิน 10,000 บาทเลยนะคะ โอ้ยมีน้องมาช่วยแล้วล่ะ ดูสิทุกคน น่ารักมากเลย ไปกันเลยทุกคน ไปไป เอ๊ะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดโรงงานของเราก่อนเนาะ นี่ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ อุ๊ย น่ารักจัง <laughs> เป็นชั้นวางอ่ะ วางของนิดนึงนะ อุ๊ย ตรงนี้มีเงิน รับเงินก่อน อยากไปตี monster จัง เอาตรงนี้ก่อน นี่ได้ผึ้งมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะได้เงินเยอะมากขึ้นนะคะ จากการขายน้ำผึ้งจากตรงนี้นะคะ เจ้าผึ้งน้อย เราจะไปตี monster ได้ยังอ่ะ อยากตี monster จังเลยล่ะ โอเค น้องผึ้งของเราก็จะช่วยตีด้วยนะคะ ตีมาเลย ตีมาเลย ไอ้พวกบ้า ไม่ให้มันรู้ซะบ้างนะคะว่าใครเป็นใคร โอ้ยเงินได้เยอะเหมือนกันนะ ตีน้องค่ะ ตีเข้าไปเลย อย่าสงสารนะคะ ตัวพวกนี้เราต้องตี <laughs> เราจะเอาเงิน <laughs> เออ เออ อย่ามาทำฉันนะเจ้าตัวพึ่งบ้า นี่ ตอนนี้บักก็ฟาร์มจนเลเวล4แล้วนะคะ แล้วก็ได้เงินมาเยอะพอสมควรเดี๋ยวกลับไปอัปเกรดนะคะ โรงงานของเราก่อนดีกว่าเนาะ โอ้ยมันก็คือกูเก๋มาก โรงงานคือกูเก๋มากดูสิ เริ่มใหญ่แล้วนะ เริ่มสู้คนอื่นได้แล้วนะคะ ไปเข้าโรงงานเราก่อน เราจะไม่น้อยหน้าคนอื่นนะคะ เฮ้ย ฉันเข้าไปผิดโรงงานหรือเปล่า ไม่สิ ไม่สิ เอ้า ฉันมาผิดโรงงานอะทุกคน <laughs> กลับก่อน อุ้ยชอบหลงทิศหลงทางอ่ะ อายจัง <laughs> โอเค เรามาถึงโรงงานของเราแล้วนะคะ หูเงินได้ประมาณ3,200อ่ะ ได้เงิน 3,200แล้วตอนนี้อ่ะ หูเยอะมาก เจ้าพวกผึ้งน้อยพวกนี้นะคะ ให้เงินเราเยอะมากเลย แล้วเรามาสร้างโรงงานของเราเพิ่มนะคะ กดเปิดประตูแป๊บนึง โอ้ย นี่ เงินมีเยอะแล้วก็สร้างไปเลยค่ะ โอเค เหมือนว่า ตรงนู้นน่ะ ร้านขายอาวุธอ่ะ มันจะใช้ประมาณ 1,400 ไหม ที่จะได้อาวุธใหม่ เดี๋ยวบัสไปซื้ออาวุธใหม่ก่อนดีกว่า จะได้ไปฟาร์มมอนง่ายๆเนาะ ส่วนโรงงานก็ปล่อยพวกน้องๆไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาอาวุธใหม่ก่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะตีมอนยาก โอเค 1,400 จริงๆด้วยค่ะ ได้มาแล้ว เราได้ไม้กวาดมานะคะ เอาไว้ไล่ผึ้ง นี่ กูเก๋มาก กูเก๋มาก เดี๋ยวเรามาสร้างตรงนี้เพิ่มเนาะ นี่ จริงๆ โอ้ my god มาก โอ้ย มีบันไดขึ้นไปชั้นบนแล้วนะคะทุกคน โอ้ย แต่เงินมีนิดเดียวเองอ่ะ เดี๋ยวต้องไปฟาร์มมอนก่อนมั้ง จะได้เงินเยอะๆเนาะ แล้วก็ฟาร์มเวลด้วยเพื่อที่จะได้ไปปลด map ใหม่นะคะ ขออนุญาตไปฟาร์มแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้บัสก็ฟาร์มมาถึงเลเวล7แล้วนะคะ ซึ่งสามารถไป map อื่นได้แล้วนะ แต่ว่าขอมาเก็บเงินในโรงงานนะคะ เพื่อเอาอัปเกรดโรงงานก่อนเนาะ โห ได้ต้องเยอะแน่ 6,000 กว่าบาทเลยนะคะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรามาอัพในนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เยอะมากเลย ตรงนี้อัพให้หมดนะคะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย โอ้ยยังเหลือเงินต้องเยอะอ่ะ เอาไปทำตรงไหนดีเนาะ ตรงนี้ยังไม่มีให้อัพนะคะ เดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นก่อน โอ้ยนี่ยังเหลืออีก1,000โอ้ย my god มาก อันนี้เขาให้อัปเกรดอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะคะ มันเป็นนี่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง โอเค อัพเข้าไปเลยค่ะ น่ารักมาก ห้องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> เหลือเงินแค่ 400 กว่าบาทเองเนาะ ไปฟาร์มเงินก่อนค่ะ ไปฟาร์มที่ map ใหม่นะคะ โอ้ยแต่จริงๆก็อยากได้น้องผึ้งตัวใหม่นะคะ แต่ว่า เหมือนจะต้องใช้เงินต้อง10,000แน่ต้องฟาร์มเงินก่อน ไม่งั้นเราไม่มีเงินแน่ๆเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเงินก่อนก็ได้ โอ้ยตอนนี้มี14,000แล้วนะคะทุกคน ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว เย่ เดี๋ยวบาสจะเอาเงินเนี่ยไปสุ่มน้องผึ้งตัวใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีแค่1ตัวเองอ่ะ มันไม่พอนะคะบัสว่าเราจะต้องมีตัวน้องผึ้งเนี่ยเยอะๆ มันจะได้ดูแบบฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างงี้ มา 10,000ที่รอคอยเรามาถึงแล้วค่ะ ปุ้งปิ้ง ได้มาแล้วนะคะทุกคน 2ตัวแล้วค่ะ ขออนุญาตไปแต่งตัวน้องแป๊บหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าตัวสีแบบสีเหลืองเนี่ยมันจะไม่เข้ากับชุดของบ้านเนาะ ลืมไปนะว่าเกมนี้เนี่ยสามารถปรับน้องผึ้งได้ด้วยนะ โดยการกดตรงนี้นะคะ โอเค ขอปรับก่อนนะคะ แต่เรียบร้อยแล้วค่ะ โหยดูน้องผึ้งของบ้านนะคะ น่ารักมาก เอาลูก ลูก ลูกมานี่เร็ว ให้โชว์ให้เขาดูหน่อยว่าหน้าตาหนูเป็นยังไงนะคะ อ๋อ อ้าว น้องผึ้งไม่ขึ้นมาล่ะลูก นี่นะคะ ให้ดูเลย โอ้ยปากสีแดงๆนะคะ ตัวสีชมพูอย่างงี้ สวยมาก ไปค่ะ เรามีเงิน 6,000 อ่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดนะคะ อุ้ย อันนี้มีเก็บได้อีก 2,000 อัปเกรดโรงงานให้มันใหญ่ๆเนาะ นี่ อัพไปเลย อัพไปเลย ไม่ต้องกลัวเงินหมดค่ะ ตรงนี้ก็มีให้อัพนะ แพงไหมอ่ะ โอ้ยไม่แพงหรอก อัพไปเลย อุ้ยที่นั่งกินข้าวหรอหรืออะไร ไม่ใช่ มันคือเหมือน ห้องปลูกต้นไม้หรอ เอาไว้เรียนรู้อะไรงี้ โอ้ยตรงนี้มีผึ้งเรียนรู้ด้วย ผึ้งอ่านหนังสือโอ้ยกูเก๋อะ ผึ้งอ่านหนังสือได้ด้วยโอ้ย คือมันคือเลือดแท้ ผึ้งอ่านหนังสือนะคะ โอเค ตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องผึ้งแถวนี้นะคะ แล้วเราจะไปทำห้องใหม่กันเนาะ นี่ เอาตรงนี้แล้วกัน โอเคค่ะ โอเค อุ้ยตังค์จะหมดแล้วว่ะ ตรงนี้ก็ ว้าย ขี้เกียจจังเลยนะเนี่ย ทำไมแอบหลับแอบอู้อย่างนี้ล่ะ ไม่ไปทำงานนะ โอ้โห โอเคค่ะ โอ้ย เริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ โรงงานของเราเนี่ย ไหนมีตรงไหนอัพอีกไหม เดี๋ยวเก็บเงินก่อน เหมือนตรงนี้เราจะมีให้อัพด้วยนะ นี่ 300เหรอ 900 นี่ไม่ใช่ นี่ก็เก้า โอ้ย ตังค์ไม่พอแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปตี monster ก่อนดีกว่าเนาะ มาเจ้ามดน้อยนี่ฉันจะตีแก ลูกๆตีมันลูกตีมันเลยนะบูบี้บีบูตีมันตีมัน นี่ตายไปเลยนี่ตัวใหญ่ต้องตีตัวใหญ่นะคะอุ้ยอุ้ยมันเมื่อกี้มันมีอะไรว้าย นี่แกจะทำอะไรฉันนี่นี่เจ้ามดบ้ามดบ้า ตีมันลูกบูบี้บีบูตีมันนั่นแหละตีไปเลย นี่เจ้ามดแดงบ้านี่อุ้ย level up ด้วยนะคะทุกคนตีก่อนนะคะ นี่นี่ นี่ โอเค ตีฮะนี่ นี่ นี่นี่ โอ้ยพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอ กลับบ้านกันนี่ขี่รถปูน กลับบ้านค่ะ กลับมาที่ของเรานะคะเรามา เพิ่มเติมแต่งตรงนี้ก่อนนี่เป็นห้องครัวอุ้ย อุ้ยดูน้องคนน้ำผึ้งนะคะ <laughs> น้องผึ้งคนน้ำผึ้ง <laughs> น่ารักมากอ่ะ อันนี้ด้วยนี่อุ้ยมันเป็นแบบอุปกรณ์เติมแต่งนะคะ สวัสดีค่ะเชฟ เชฟผึ้ง สวัสดีค่ะ ว่าไงทำอะไรไปทำงานสิคะโอเคค่ะไปทำงานก็ได้ค่ะไปต่อค่ะเราไปอัปเกรดกันต่อ ตรงนี้เราอัปเกรดไปหมดแล้วนะคะเหมือนตรงนู้นอะตรงนี้เนี่ยตรง ที่บาร์ไม่ได้อัพไปอะที่มันแพงๆอะเราไปอัพก่อนน่าจะเป็นประตู นะคะตรงนี้ใช่ประตูไหม ใช่ใช่ประตูนี่โอเคเปิดก่อน แล้วก็อันนี้เป็นกำแพงค่ะว้าว โอเค อันนี้ด้วยโอ้ my god มากแพงมากเลยอะอันเนี้ย ไม่มีเงินน่ะอุ้ยอันนี้ได้อันนี้ก็ได้เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่อุ้ย นี่ พวกเธอแอบมาอู้กันหรอเดี๋ยวจะตบให้เลยนะ ไม่ชอบเลยอู้งานแบบนี้นะ เอาเงินก่อนเอาเงินก่อนนี่ก็อู้อันนั้นก็อู้โอ้โห ตายแล้ว เอาไอ้ตรงนี้ก็ได้ นี่อุ้ยต้นกระบองเพชรน่ารักอ่ะมันเป็นแบบ มินิมอลหรือเปล่า มันเป็นแบบ เห็นไหม มันน่ารักอ่ะ มันน่ารักดีมี 1,500 เดี๋ยวไปเติมแต่งตรงนู้นนิดนึง คือโรงงานเนี่ยใกล้ของบ้านเนี่ยใกล้อัปเกรดครบแล้วนะคะเหมือนจะ ไม่มีตรงไหนที่ต้องอัพแล้ว เนี่ยมีแถวๆตรงเนี้ยที่ยังไม่ได้อัพเนาะมี406 บาทหรอ โอ้ยตังค์ไม่พอแล้วเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากเลยนะ ข้างบนมีให้อัพไหม ไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวเราไปลองเงินให้ครบก่อนนะ แล้วเราก็มาอัพกันทีเดียวเนาะ โอเค โอเค อัพตรงนี้ก่อนนี่ปรึ้ง แล้วก็ โอ้ย ตรงนี้ได้ 3,000 พอ นี่ อุ้ย มีบันไดขึ้นไปด้วยแก ดู โอ้ย ได้แค่นี้เองเหรอ ฮะ ขึ้นมาทำไม มี <laughs> เพื่อแค่นี้เองเหรอ โอ้ย เสียดายเงินน่ะ อันนี้ก็ได้ อุ้ย โอ้โห อันนี้ยังคุ้มกว่าบันไดต้อง 3,000 อีกนะเนี่ย ดูสิ อุ้ย แต่ตรงนี้ไม่มีผึ้งขี้เกียจเลยอะ ตรงนี้ยังมีผึ้งขี้เกียจนะ ไม่ทำงานอะไรกันเลย พวกนายเนี่ย โอเคค่ะ ไปดูกันต่อรอบๆเลยว่า มีตรงไหนที่ต้องอัพอีกไหมเนาะ มีตรงนั้นที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวรอเงินก่อน โอเค ตอนนี้ป๊าก็อัพมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวว่าจะพอก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะ เล่นให้ดูเฉยๆว่าแมปนี้มันเป็นยังไงเนาะ แมปนี้ก็จะเป็นการฟาร์มไปเรื่อยๆนะคะ ฟาร์ม monster แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการผลิตน้ำผึ้งเนี่ยไปสร้างโรงงานนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่หาเกมฆ่าเวลาเนาะ เพราะว่าเกมมันดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบมากเท่าไหร่ ก็กินเวลาพอสมควรเลยนะ จากที่บาร์เล่นมาก็นานอะ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด LIKE กด SHARE กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บาสด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากบาสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายนะคะ